สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากมาชวนคุยกันนะคะ คือเรื่องที่ว่าทำไมในสังคมจีนโบราณเนี่ยเอ่อดูเหมือนว่าลูกสาวจะไม่ค่อยได้รับความสำคัญเท่าลูกชายเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูค่ะ จากข้อมูลที่เราได้ศึกษามาเกี่ยวกับบทบาท ค่านิยมของลูกสาวในยุคนั้น ว่าความคิด ความเชื่อ หรือโครงสร้างสังคมอะไรบ้างที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ซึ่งมันก็โยงไปหลายเรื่องเลยนะคะ ทั้งปรัชญาขงจื๊อ เศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องครอบครัวด้วย เรามาเริ่มกันที่เรื่องอิทธิพลของขงจื๊อก่อนเลยไหมคะ ที่ดูจะเน้นเรื่องระเบียบสังคมมาก
ครับ ได้เลยครับ คือถ้าพูดถึงขงจื้อเนี่ย หัวใจสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการสืบทอดตระกูล หรือที่เรียกว่าเจียจ้าจู่นะครับ
ๆ อ๋อค่ะ การสืบทอดตระกูล
ใช่ครับ การดำรงอยู่ของวงตระกูลเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่มาก และตามธรรมเนียมเขาเชื่อว่ามีแค่ลูกชายเท่านั้นที่จะสืบทอดนามสกุล สืบทอดตระกูลได้
หมายความว่าลูกสาวพอแต่งงานออกไปก็คือไปเป็นส่วนหนึ่งของบ้านสามี ไม่ได้สืบสกุลเดิมแล้ว
ถูกต้องครับ แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่าง เชื่อมโยงกันเลยก็คือเรื่องการเซ่นไหว้บรรพบุรุษ อันนี้ถือเป็นหน้าที่หลักของลูกชายเลยนะครับ เขาเชื่อว่าต้องทำเพื่อให้ตระกูลร่มเย็นเป็นสุข
เข้าใจเลยค่ะ พอบอกว่าเป็นหน้าที่ลูกชาย บทบาทมันก็เลยต่างกันชัดเจนเลยสิคะ
ชัดเจนมากครับ คือผู้ชายเนี่ยเขาคาดหวังให้เรียนหนังสือ สอบเข้าราชการ ทำงานหาเลี้ยงชีพ สร้างชื่อเสียงให้วงตระกูล ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความมั่นคงของเจีย
ค่ะ
ส่วนผู้หญิงบทบาทหลักก็จะอยู่ในบ้าน ดูแลบ้าน ดูแลสามี พ่อแม่สามี เลี้ยงลูก เออ ซึ่งงานมันก็หนักนะ แต่ในมุมมองเศรษฐกิจสังคมสมัยนั้นนะครับ เขาจะมองว่าไม่ได้สร้างผลผลิตโดยตรงเหมือนผู้ชาย
อืม ไม่ได้สร้างรายได้ว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นครับ แล้วเรื่องบูชาบรรพบุรุษที่ว่าไป มันไม่ใช่แค่พิธีเฉยๆนะครับ มันคือการรักษาความต่อเนื่องของสายเลือดเลยล่ะ ซึ่งมันผูกกับลูกชายแบบแยกไม่ออกจริง
พอแบ่งบทบาทชัดขนาดนี้มันก็คงกระทบเรื่องเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ อย่างสังคมเกษตรกรรมสมัยก่อน
ๆ แน่นอนครับ สังคมเกษตรกรรมเนี่ยแรงงานสำคัญมาก ลูกชายก็คือแรงงานหลักเลย ยิ่งมีลูกชายเยอะ ครอบครัวก็ยิ่งมั่งคั่ง
อ๋อ ค่ะ
กลับกันพอเป็นลูกสาว ตอนแต่งงานเนี่ยเอ่อแม้เป็นเรื่องดีแต่ครอบครัวฝ่ายหญิง มักจะต้องเตรียมสินเดิมหรือของมั่นด้วย
ซึ่งอาจจะเป็นภาระเหมือนกันนะคะสำหรับบางครอบครัว
ใช่ครับ อาจจะเป็นภาระได้เลย ขณะที่ลูกชายแต่งงานเนี่ย นอกจากจะได้สะใภ้มาช่วยงานแล้ว บางทียังได้สินสอดเข้าบ้างอีกด้วย
อืม ภาพมันชัดเจนขึ้นเลยค่ะ
ครับ มันก็เลยสะท้อนความจริงที่บางทีก็ลำบากนะครับ โดยเฉพาะครอบครัวที่ยากจนจริง ๆ เนี่ย การมีลูกสาวหลายคนอาจจะหนักมาก จนถึงขั้นที่เอ่อมีการทอดทิ้ง หรืออาจจะถึงขั้นขายลูกสาวเลยก็มี แม้สังคมส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยก็ตาม
โห ฟังดูน่าสงสารนะคะ
ครับ สถานการณ์แบบเนี้ยมันยิ่งตอกย้ำว่าทำไมเขาถึงอยากมีลูกชายกันมากๆ เพื่อสืบสกุล เพื่อดูแลตอนแก่ แล้วก็เรื่องไหว้บรรพบุรุษนี่แหละครับ ค่านิยมชายเป็นใหญ่มันเลยฝังรากลึกมาก
แต่มีจุดหนึ่งที่น่าคิดนะคะ คือจากข้อมูลเนี่ย มันเหมือนไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไม่รักลูกสาวเลย แต่เป็นการให้ความสำคัญต่างกันตามบทบาททางสังคมมากกว่า
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจ คือความรักมันอาจจะมาในรูปแบบที่ต่างออกไป
ค่ะ
มันอาจจะผูกกับความคาดหวัง เช่น ต้องอบรมให้เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีนะ เพื่อจะได้แต่งงานไปอยู่บ้านดีๆ ซึ่งมันก็สะท้อนกลับมาที่หน้าตาของครอบครัวเดิมด้วย
เหมือนเคยได้ยินคำเปรียบเปรยว่าลูกสาวเหมือนเป็นแขก หรือของที่ต้องส่งต่อให้คนอื่น วันหนึ่งก็ต้องไป
ใช่เลยครับ เป็นคำเปรียบที่ชัดมาก ไม่เหมือนลูกชายที่จะอยู่กับตระกูลตลอดไป
ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามองข้ามเวลามาถึงปัจจุบันเนี่ย โอ้โห มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ
เปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ ค่ะ
แนวคิดพวกนี้มันจางไปมาก โดยเฉพาะหลังปฏิวัติ และก็นโยบายส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ ผู้หญิงได้เรียนหนังสือทำงานนอกบ้าน มีบทบาททางเศรษฐกิจสูงขึ้นมาก
ทัศนคติก็เลยเปลี่ยนไป
มองผ่านบริบทของยุคนั้นจริง ๆ ครับ จะเอาค่านิยมปัจจุบันไปตัดสินอย่างเดียวไม่ได้
นั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า ปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ลูกสาวในจีนโบราณ ดูสำคัญน้อยกว่า ก็มาจากทั้งเรื่องแนวคิดขงจื้อ การสืบสกุล บทบาททางเศรษฐกิจที่ต่างกันในสังคมเกษตร แล้วก็เรื่องความเชื่อบรรพบุรุษ รวมถึงค่านิยมชายเป็นใหญ่ด้วย
สรุปได้ครบถ้วนเลยครับ มันเป็นส่วนผสมของหลายอย่าง ทั้งวัฒนธรรม สังคม เศรษฐกิจในยุคนั้นๆ
ค่ะ
และสำคัญคือต้องตระหนักว่านี่คือภาพอดีต ซึ่งมันเปลี่ยนไปแล้ว การมองย้อนไปก็เพื่อทำความเข้าใจบริบท ไม่ใช่การตัดสิน
ค่ะ พอได้เห็นว่าความเชื่อที่ดูฝังรากลึกขนาดนี้ มันยังเปลี่ยนไปได้ตามสภาพเศรษฐกิจสังคมเนี่ย มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า ในสังคมเราทุกวันนี้ มันมีสมมุติฐานอะไรที่เรายึดถือกันอยู่ลึกๆบ้างหรือเปล่า ที่บางทีในอนาคต พอบริบทมันเปลี่ยนไปอีก มันอาจจะพลิกผันไปเลยก็ได้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้คิดต่อได้อีกเยอะเลย